คุณผู้ชมครับตอนนี้บ่าย 3นะครับใกล้ๆบ่าย 3แล้วผมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับวันนี้เรา ลงใต้นะครับพาคุณผู้ชมลงใต้ไปปาดังเบซาร์นะครับถ้าดูจากป้ายรถไฟของเรา จะไปปาดังเบซาร์นี่ออกตอนบ่าย 40 นาทีตอนนี้ก็ใกล้ๆบ่าย 3แล้วนะครับสักประมาณบ่าย 3:50นะเขาก็จะเปิดให้เราขึ้นรถไฟไปนะครับก็มาถึงสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็นี่เลยนะมองหาป้ายรถไฟทางไกลซึ่งของเรานี่สายใต้เราก็จะอยู่ตรงจุดที่เป็นจุด E จุด E จำง่ายๆเลยนะครับจุด E เราก็ไปเตรียมตัวขึ้นรถไฟกันก็คือพาคุณผู้ชมไปปาดังเบซาร์รถออกบ่าย 40 นาที ก็จะถึงพรุ่งนี้เช้าประมาณ 8 โมงเช้า 5 นาทีแต่ว่า เวลาของที่มาเลเซียเนี่ยเขาจะต้อง เร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมงต้องบวก 1 ชั่วโมงก็จะถึงประมาณ 9 โมงเช้า 5 นาทีจากนั้นเราก็นั่งรถ ไปต่อเป็นคอมมิวเตอร์นะครับต่อไปที่บัตเตอร์เวิร์ธนะครับจากนั้นก็ลงเรือข้ามไปที่จอร์จทาวน์ปีนังในทริปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปกินมิชลิน 9 ร้านด้วยกันนะครับก็มีวันหยุดยาว 4 วันใช่ไหมฮะผมก็ลาราชการอีก 1 วันวันจันทร์เพิ่มเข้าไปเพราะว่าวันจันทร์ไม่มีสอนแล้วก็พาคุณผู้ชมไปดู 9 ร้านมิชลิน มิชลิน Selected แล้วก็มีทั้งมิชลินบิบกูมงมีการแนะนำโดยมิชลินนะครับเราก็จะไปดูวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนปีนังแล้วก็เรื่องราวของวัฒนธรรมการกินต่างๆในตลอดทั้งทริปนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์เกษมแล้วก็ยังไงเราก็ จดเอาไว้ก็ได้นะว่า 10 ร้านที่จะพาคุณผู้ชมไปดูไปชิมไปกินนั้นมีอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเราก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ขึ้นรถไฟแล้วไปดูว่าบนรถไฟคราวนี้นี่เป็นรถไฟ เป็นตู้นอนชั้น 2 นะ ก็ คิดว่ามันคงจะเป็นรถที่เป็นตู้นอนแบบไม่ได้ใหม่มากอะเพราะว่าถ้าเทียบกับทริปก่อนๆที่ไป สายอีสานมะคาไปลงหนองคายอันนั้นจะใหม่แล้วก็จะทันสมัยหรือว่าเมื่อคราวที่แล้วที่ไป ลงที่เวียงจันทร์คำสวาทอันนั้นคือรถก็ ไม่ได้ใหม่มากแต่ว่าก็สะดวกสบายดีหลับสบายนะครับแล้วก็เดินทางค่อนข้างสะดวกด้วยอ่ะยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อก็แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชม ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมนะครับโอ้ยเสียงดังมากเลยนะตอนนี้เราอยู่กันอยู่ในรถไฟนะครับอยู่ในรถเสบียงอยู่ในตู้เสบียงนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเปิดคลิปกันไปเรียบร้อยแล้วก็คือพอบ่าย 4ผมก็มาขึ้นรถไฟ กำลังจะเดินทางไปปาดังนะครับปาดังเบซานี่แหละนะครับเพื่อจะไปปีนังทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเสียงมันจะดังสักนิดหนึ่งเสียงมันดังกระหึ่มเลยแหละตอนนี้ผมกำลังอยู่ในตู้รถไฟก็คืออยู่ในรถเสบียงแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูนี่คือบริเวณในรถเสบียงคือเขาบอกว่าอีกสักประมาณ20นาทีตอนนี้กลิ่นข้าวนี่คือหอมฉุยเลยนะครับเพราะว่าข้าวเขาหุงกันแบบร้อนๆคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยฮะ ก็คือเขาบอกว่ารอประมาณ20นาทีเดี๋ยวก็จะได้กินข้าวแล้วนะครับผมสั่งเป็นกะเพราเป็นชุดกะเพราไก่ ในชุดกะเพราไก่เนี่ยเขาก็จะมีของกินเล่นอะไรด้วยแล้วก็จะมีน้ำด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาบอกรอประมาณ20นาทีเดี๋ยว20นาทีมาแล้ว เสียงช่วงนี้มันจะดังสักนิดนึงนะคุณผู้ชมต้องขออภัย ในเซ็ตก็จะมีน้ำดื่มด้วยนี่ครับ เขาเริ่มทยอยเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วทีนี้นอกเหนือไปจากเรื่องของน้ำดื่มเรื่องของอาหารในเซ็ตแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือตั้งแต่ที่ออกจาก สถานีกลางบางซื่อสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์มา ผ่านมาตลอดทางก็จะมีของมาขาย ตลอดทางเลยผ่านมาผมก็ซื้ออันแรกเลยก็คือพอผ่านนครปฐมก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือ10 บาท อ๋อข้าวของเราได้แล้วข้าวของเราได้แล้วโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย แล้วช้อน โอเคเดี๋ยวจะหยิบช้อนมาให้โอ้คือรวดเร็วทันใจนี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนจะไปก๋วยเตี๋ยวมานี่เลยเครื่องมาร้อนๆเลยเอาช้อนมาแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ครับก็คือเซตอันนี้คือ190 บาทเป็นอาหารรถไฟในรถเสบียงขึ้นมาร้อนๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหมควันฉุยๆเลยก็จะมี อันนี้ผมสั่งเป็นกะเพราไก่นะครับก็จะมีกะเพราไก่แล้วก็จะมีข้าวโอ้โหเสียงดังมากอ่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมเปล่าไม่รู้นะ คลิปนี้ต้องขออภัยเสียงมันดังแล้วก็คุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยครับก็คือข้าวกับไข่ดาวแล้วก็จะมีปอบเปี๊ยะนะครับจะมีปอบเปี๊ยะมาให้2ตัวแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแล้วก็เป็นผลไม้วันนี้ก็จะเป็นแตงโม ผลไม้วันนี้ก็จะเป็นแตงโม แล้วเดี๋ยวเราจะ unbox ก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็จะมีน้ำซุปให้มาร้อนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปให้มาร้อนๆคุณผู้ชมเห็นไหม น่าจะเป็นซุปไก่นะครับ เซตนี้คือ 190 บาท พร้อมน้ำดื่มด้วย 1 ขวดอาทีนี้กลับมาเรื่องของก๋วยเตี๋ยว คือพอผ่าน นครปฐมก็จะมีน้องๆมาขายก๋วยเตี๋ยว ห่อละ 10 บาท อันนี้คือห่อหนึ่ง10 บาท ผมก็เลยซื้อมา 2 ห่อ เขาบอกว่าอยู่ได้จนถึงดึกเลยนะครับ แล้วก็พอผ่านราชบุรีก็มีมาอีกเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา 10 บาทเหมือนกันงั้นเรามา unbox ก่อนเลย เรามา unbox ก่อนเมื่อกี้ผมผ่าน สถานีเขาย้อยมาแล้วนะครับ อันนี้ 10 บาท unbox ก่อนเลยเขาจะให้ตะเกียบมาด้วย 1 อัน นี่เลยนะ ต้องขออภัยนะเสียงอาจจะดังสักนิดหนึ่ง10 บาทมาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห คุณผู้ชม นี่ครับ 10 บาท เห็นไหม มีลูกชิ้นมาให้ 2 ลูก เป็นลูกชิ้น เหมือนกับลูกชิ้นหัวนมแบบนั้นน่ะ นี่ฮะ โอ้แต่ว่าเขาก็ยัง คือทิ้งไว้จน ถึงตอนนี้เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้ว ก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่เลย เหมือนเขาจะราดน้ำซุปมาให้ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมครับก็จะมีลูกชิ้น 2 ลูกนี่ครับเรามาชิมลูกชิ้นก่อนเลยแล้วกัน นี่ครับลูกชิ้น อร่อยใช้ได้ไม่คาว แล้วก็จะให้หมี่มาด้วย เนี่ยครับมีจะมีหมี่แล้วก็ ขวดน้ำหล่นไปแล้ว จะมีหมี่แล้วก็จะมีถั่วงอกเนี่ยครับ ออกหวานๆน้องเขาบอกว่า อยู่ได้จนดึกเลย ลูกชิ้น2 ลูกแต่ลูกชิ้นแบบลูกชิ้นหัวนม นี่ครับนี่ครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ เนี่ยฮะ หรือว่าเสียงรบกวนมันดังมาก <laughs> เนี่ยครับลูกชิ้น2 ลูก อร่อยไม่คาว อันนี้เขาปรุงรสมาให้อร่อยเลย ออกหวานๆเปรี้ยวๆ ปรุงรสมาโอเค เพราะฉะนั้น10 บาทเสร็จเรียบร้อย1 ห่อ ทีนี้ อ้าวน้ำหกอีก <laughs> ในบะหมี่เนี่ยเขาจะใส่ถั่วมาด้วยนะ มันจะมีรสถั่วๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ต่อ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาเดี๋ยวยังเหลือ10 บาทอีกห่อหนึ่งเดี๋ยวค่อยจัดการ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวปลา10 บาทเขาก็ใช้ตะเกียบมาด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรี10 บาทนะคุณผู้ชมมาดู unbox ก่อนเขาจะมาในกล่องโฟมมีตะเกียบมาให้แล้วก็นี่ครับโอ้ 10 บาทอันนี้จะดูเหมือนจะเยอะกว่าเมื่อสักครู่นะอันนี้จะเป็นเส้นเล็กเมื่อสักครู่นี่น่าจะเป็นเส้นหมี่ ก็เหมือนเดิมก็คือมีความชุ่มชื้นแล้วเขาก็ปรุงรสมาให้ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีลูกชิ้น10 บาทเหมือนกันแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีลูกชิ้นอันนี้จะชิ้นโตกว่า อ๋อ อร่อย แล้วก็จะมีหือกล้วย มาให้2 ชิ้น มีหือกล้วยมาให้2 ชิ้นด้วย ไม่คาวอร่อยฮะ ทีนี้มาดูตัวหมี่10 บาทเหมือนกันโอ้ตอนนี้รถไฟวิ่งเร็วมากเลย เหมือนกัน เขาปรุงรสมาให้ออกหวานนำแต่อร่อยอร่อยเส้นไม่แห้ง เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยฮะอร่อยโอ้10 บาทไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้นแต่ผมว่ามันออกหวานนำอ่ะมันออกหวานนำ เส้นอร่อยมาก10 บาท ผ่านไปทั้ง บะหมี่อันนี้น่าจะเป็นนครปฐม ส่วนอันนี้ราชบุรี ทีนี้มาต่ออันนี้ของเรา อาหารที่ให้มากับ รถเสบียงนะครับโอ้เสียงดังมาก <laughs> เดี๋ยวมาขอ ชิมตัวซุปก่อนเลย ในเซ็ตก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปมีกะเพราไก่ มีข้าวก็คือเขาขึ้นมาให้ร้อนๆเลยหุงขึ้นมาร้อนๆแล้วก็ตัวซุปนี่ฮะ น่าจะเป็นซุปไก่โอ้ดูน่ากินมากเลยซุปไก่แล้วก็มีผัก ใส่สาหร่ายใช่ไหมฮะสาหร่าย ใส่สาหร่ายแล้วก็จะเป็นผักกะหล่ำ
กะหล่ำปีแล้วก็
ใช่ไหมกะหล่ำปลีแล้วก็ไก่สับ ตอนนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับฟ้าจะเริ่มมืดแล้วมาชิมรสเลย อร่อย หวานแบบหวานสาหร่าย อร่อยฮะ เดี๋ยวจัดการที่เหลือต่อ โอ้ยมันเลอะเทอะ รถไฟก็วิ่งเร็วมากด้วยนะ ทีนี้มาดูตัวกะเพราไก่ ข้าว มีข้าวมีไข่ดาวแล้วก็มีกะเพราไก่ เอาอันนี้ก่อนอ๋อขอบคุณครับขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ เขาให้ทิชชู่มาด้วย ทีนี้มาดูตัวปอเปี๊ยะก่อนปอเปี๊ยะเขาจะให้ตัว บ๊วยเจี่ยมาด้วยเขาจะให้ตัวบ๊วยเจี่ยบ๊วยกอเนี่ยครับเขาให้มาด้วย กรอบ ทอดกันร้อนๆเลยครับกรอบอร่อย อันนี้เป็นข้างในเป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นล้วนๆเลยแล้วก็ห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะ อร่อยครับอร่อย แกงจืดอันนี้ผมชอบมากเลย ทีนี้มาตัวกะเพราก่อนที่ฟ้าจะเริ่มมืดนะมาตัวกะเพรา ก่อนเลย หอมกะเพราหอมกะเพรามาก ข้าวนี่ขึ้นมาร้อนๆเลยครับ ข้าวนุ่มๆร้อนๆตัวกะเพราใช้ได้หอมกะเพรา หอมกะเพรามาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอจัดการที่เหลือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว แล้วก็เสียงก็เริ่มดังดังมาก ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่า ต้องแข่งกับเสียงรถไฟ ไข่ดาวเขาก็จะให้ไข่ที่แบบว่า เนี่ยครับคือมันจะไม่ได้สุกมากแล้วก็มันก็จะไม่ได้เหลวมากอ๋อตอนนี้เข้าเขตชุมชนแล้วเข้าเขตชุมชนเสียงจะเบาลงนิดนึงละ เข้าเขตชุมชนรถก็จะวิ่งช้าลง อย่างนั้นโอเค ตอนนี้เราก็ลดระดับเสียงลงได้ กะเพราถือว่าอร่อยนะ หอมกะเพราหอมมากๆเลย เข้าตัวเมืองเพชรบุรีแล้วครับ เพราะฉะนั้นโอ้ยเสียงดังเสียงดังเสียงดัง นี่ครับมาถึงสถานีเพชรบุรี คุณผู้ชมเห็นไหม นี่ครับสถานีเพชรบุรี ตอนนี้เราก็ต้องลดเสียงลงได้ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหม โอเค โอ้โหเมื่อกี้เสียงดังแล้วตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเพราะฉะนั้น ขอเวลาจัดการที่เหลือต่อไข่ดาวโอเคเลยผมชอบ กะเพราก็อันนี้คือโอเคมากๆเลยอะกะเพรารสนี้ผมชอบไม่ได้ออกหวานนะแล้วก็หอมกะเพรา ฟ้าเริ่มมืดแล้วอะ อย่างนั้นเดี๋ยวจัดการที่เหลือตรงนี้ต่อให้หมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ ตู้นอนของผม ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะปรับเตียงมาให้นอนได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัดการที่เหลือต่อนะครับ แล้วก็อัปเดตกันต่อก็แล้วกัน ตู้เสบียงเขาบอกปิด 3 ทุ่ม แล้วก็ตอนเช้าก็จะเปิดตอน 6 โมงเช้า
เจอแค่วันเดียวเองวันที่กูไปทำงาน
นะครับ อ่ะ
ไม่ได้เจอเชียร์นะหรือเปล่าแต่โดเจอวันนั้น โดนพักอยู่แถวนนท์ใช่ไหม
เผ็ดเหมือนกันนะ รสนี้อร่อยเลย
ซอสก็มีนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ขอบคุณฮะ
ซอสครับ
กู เป็นคน
ซอสปรุงเป็นซอสฝาเขียว
ตำรวจก็ไม่มีไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินตามเข้าไป
ไปรามไหม
เรียกไอ้นุ่นไม่ทัน
จะมา
ฮะ
รู้เลยมันอยู่บางมดเลยไงจะไปราม
ไอ้นุ่นไปไหนแล้ว
ไปหน้า
ถาม
มันไม่รู้หรอกว่าเขาเป็น
ไม่รู้เลยเข้าเป็นรถ ไม่โทร
มาแล้ว
เรียกมันไม่ทัน